ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมมาแป๊บเดียวครับผมตัวนี้เดี๋ยวตอนเย็นคงบานต้นนี้จะได้ดูว่าสวยหรือไม่สวยครับผมตัวนี้ ตัวนี้ก็สีขาว <laughs> ช่างเถอะโอเคมาดูชมชุดนี้กันบ้างนะครับผมจะต้นนี้จะเป็นคาร์เนชั่นนะครับผมคาร์เนชั่น อันนี้ สมบูรณ์ดี กิ่งก็แตกแค่กิ่งเดียวเนาะประมาณนี้แหละอันนี้ก็กิ่งเดียวอันนี้คาร์เนชั่นจะเป็นแบบนี้นะ โฟกัสโฟกัสอ่านี่คือคาร์เนชั่นนะจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นไม้แบบนี้สวยนะคาร์เนชั่นตัวนี้จะเป็นสีชมพูที่สวยนะตัวนี้ทำใหม่นะสวยนะ ตัวนี้จะเป็นแก้มส้มจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะแก้มส้ม อันนี้ไม้ดอกแรกจะดอกชอบแตกเองไม่เป็นไรแล้วดอกต่อไปก็สมบูรณ์ ตัวนี้จะเป็น ลุ่งรัดนะตัวนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผม อันนี้ไม้สมบูรณ์นะสีต้นนี้สมบูรณ์ทุกต้นนะ สีต้นนี้สามร้อยบาท แถมต้นนี้ไปให้ ต้นแถมก็ธรรมดาแหละ ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ หญ้าเต็มไปหมดเพราะว่าเอาไป ปลูกนะไปรดน้ำไปดีไม้ก็กลับมาสวยไปเปลี่ยนดีดีๆก็กลับมาสวยได้อันนี้ไม้ปล่อยแห้งเฉยๆไม่ได้ดูแลเอา แถมตัวนี้ให้นะอันนี้ไม่ขี้เหร่หรอกเวลาออกดอกดอกก็จะเต็มต้นสวยเหมือนกันแหละเราเลี้ยงเป็นต้นใหญ่ๆโตๆโตๆใหญ่ๆแหละก็จะสวยนะครับผมสวย แน่แหละ สี่ต้นเนี่ยสามร้อยไม่มีบวกเพิ่มให้เจ้านี่ไปด้วยเป็นห้านะครับผมแถมต้นนี้ไปด้วย อันนี้สวยทุกต้นนะครับผม ก็ผม อาจทางไลน์อาจจะไม่ได้ดูนะเพราะว่าเวลามีน้อยก็มาแบบนี้ก็แล้วกันนะเผื่อใครชอบก็เข้ามาที่ไลน์ผมได้ เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับผมจะเป็นไลน์ผมบันทึกเบอร์ผมจะใช้ชื่อจริงในไลน์ครับผมชื่อได้ว่านายบุญช่วยชัยปัญญาเป็นชื่อจริงในไลน์ โอเค มาใครเนี่ยประกาศหาเจ้าของมาอยู่ที่บ้านผมหลายวันแล้ว เจ้านี่ก็นั่งเฝ้านั่งมองเดี๋ยวว่าหมาตัวไหนมาบ้านจะจะไล่เลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้แหละโอเคขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวไปไล่ไก่ก่อนไก่ขึ้นทนจะจบแล้วขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ